วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์ trick การยิง ad Facebook ข้อความแบบใหม่นะครับนะ ปี สองพันยี่สิบสอง เนาะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทักทายทุกคนนะครับนะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะครับนะอ่ะนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาเลยเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ ว่าวัตถุประสงค์ข้อความเนี่ยนะครับ มีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว้าวเนาะนะครับ โดยนะครับปกติเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะยิงวัตถุประสงค์ข้อความอย่างเดียวใช่ไหมอ่านะครับ แต่บางวัตถุประสงค์เนี่ยอ่าอย่างเช่นแบบว่า ยอดขายนะครับก็คือ conversion เนี่ยนะครับ หรือข้อมูลลูกค้าเนี่ยนะครับ หรือการมีส่วนร่วมเนี่ย แบบการมีส่วนร่วมกับโพสต์เนี่ยนะครับ ก็ได้ inbox เหมือนกันนะ เออ จริงๆ ไม่จำเป็นต้องยิงข้อความอย่างเดียวก็ได้เนาะนะครับ แต่ trick นี้นะครับไหนๆนะครับ เพื่อนๆก็ชอบยิงข้อความกันแล้วนะครับนะ ก็จะมาอ่าอัปเดตให้ดูนะครับ อัปเดตให้ฟังเนาะว่าวัตถุประสงค์ข้อความที่เพื่อนๆยิงกันเนี่ยนะครับ เปลี่ยนไปอะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะก็มาเลือกการมีส่วนร่วมเลยเนาะนะครับ อันนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่เนาะก็อาจจะเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเอาเป็นการมีส่วนร่วมนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ โอเคนะครับ กดเปิดเป็นแบบ ซี บี โอ เนาะวันละทรงวันละสามร้อยนะครับ ถ้าใครเป็นยิง ad มือใหม่เนี่ย เพิ่งเปิดมาแล้วบัญชียังไม่ไม่ปลด limit เนี่ย ก็จะได้วันละสองร้อยห้าสิบเนาะอ่ะก็เป็นสามร้อยแล้วกันนะครับ ส่วนกลยุทธ์การประมูลราคาแคมเปญตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยนะครับ มันก็จะคือต้นทุนต่ำสุดเนาะแต่ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นปริมาณสูงสุดเนาะก็เหมือนกันนะครับนะ ไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับอ่ะกดถัดไปได้เลยเนาะเปิด ซี บี โอ วันละสามร้อยอ่า แล้วเราก็เข้ามาที่ตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับนะ conversion เนี่ยนะครับ ก็คือปลายทางนะครับนะ ก็เอาเป็นแอปรับส่งข้อความนะครับ ก็คือเราจะยิงให้คน inbox มานะครับนะ ตรงนี้นะครับ ประเภทการโฆษณาเนี่ยนะครับ เป็นคลิกเพื่อส่งข้อความเนาะแล้วนะครับนะ ข้อความที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ broadcast นะครับ ก็คือโดยปกติเนี่ยเราจะให้เขาทักมาหาเราโดยคลิกเพื่อส่งข้อความถูกไหมแต่ทีนี้นะครับ เราจะทักไปหาเขาโดยการ broadcast นะครับ อาจจะแจ้งเรื่องโปรโมชั่นเรื่องอะไรเงี้ย แต่ผมมองว่า broadcast เนี่ยคือคุณน่ะจะต้องมี inbox เยอะๆแล้วนะครับ มีฐานลูกค้าเยอะๆแล้วนะครับ แต่สำหรับใครมือใหม่ก็ยังไม่แนะนำให้ broadcast เนาะเพราะว่าฐานเรายังไม่แน่นนะครับ ก็เป็นคลิกเพื่อส่งข้อความติ๊ก Messenger นะครับอ่ะแล้วก็เลือกเพจให้เรียบร้อยนะครับ การสนทนาอ่ะเมาส์มันคลิก double ก็เป็นจำนวนการคลิกลิงก์นะครับนะหรือการสนทนาอย่างเดียวก็ได้เนาะอันนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ให้มันแม่นเนี่ย เป็นจำนวนการคลิกลิงก์เนาะแต่ผมมองว่ามันไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับ ก็เอาเป็นการสนทนาเหมือนเดิมก็ได้นะครับ อ่ะกดแก้ไขตรงนี้เนาะแล้วเราก็เลือกใส่กรง ใส่ความสนใจใส่กลุ่มเป้าหมายอะไรไปอย่างเนาะ อายุพงอายุเพศนะครับ อ่ะตำแหน่งการจัดวางผมจะเอาตามนี้เนาะ ผมไม่เอาอินสตาแกรมนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็อาจจะใส่ความสนใจไปก็ได้เนาะแต่ผมยังไม่ใส่นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยการปรับให้เหมาะสมกับโฆษณาที่เหมาะสมเนี่ยเอาเป็นจำนวนการคลิกลิงก์เนาะเพื่ออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับกดแก้ไขตรงนี้เนาะ ปกติเนี่ย Facebook นะครับจะเรียกเก็บเงินเราเป็นแบบ impression นะครับนะเออถ้าเป็นมือใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆมือใหม่เนี่ย ไอตรงการคลิกลิงก์ ซี พี ซี เนี่ยยังจะไม่ปลดล็อกนะเออพูดง่ายๆก็คือเราต้อง เริ่มยิงข้อความมาแล้วเยอะๆนะครับผมจำไม่ได้ว่าเยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็น เดือนหนึ่งหรือสองเดือนหรือสามเดือนนะครับตรงนี้มันจะปลดให้นะครับแล้วเราก็จะเป็นเลือกตรงนี้เป็นค่า ซี พี ซี ได้ก็คือนะครับ cost per click นะครับ ก็คือนะครับ ถ้าเป็น impression เนี่ยนะครับมันจะ เลือกเรียกเก็บเงินจากนะครับ ad Facebook เนี่ยนะครับจะนำส่งโฆษณาของเราเนี่ย ไปที่ต่างๆนะครับถ้าครบ หนึ่งพัน ครั้งเมื่อไหร่จะเรียกเก็บเงินเราถูกไหมถ้าเป็นแบบ impression นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบค่า ซี พี ซี เนี่ยนะครับ ก็คือใครก็ตามนะครับที่กดคลิกลิงก์นะครับหรือทำปฏิกิริยากับโฆษณาของเราเนี่ย Facebook จะเรียกเก็บเงินของเรานะครับซึ่ง ซี พี ซี เนี่ยจะแม่นกว่า impression นะครับอ่า อันนี้ก็ถ้าปลดล็อกแล้วก็คือสบายเนาะสำหรับคนยิงแอดมานาน อ่ะกดถัดไปนะครับ แต่ส่วน Fanpage ของผมตอนนี้นะครับนะ ก็เอาเป็นทำขึ้นมาเพื่ออสอนคร่าวๆเนาะมันก็อาจจะยิงมาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับโฆษณาเนี่ยนะครับ เราก็เลือก Ad Offer นะครับไปปิดการขายได้เลยเนาะ เลือกคอนเทนต์โฆษณาเราอาจจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโออะไรก็แล้วแต่เนาะ อ่า เอาเป็นภาพก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนการกระตุ้นดำเนินการตรงนี้นะครับถ้าใครโพสต์หน้าเพจแล้วยังไม่ได้ใส่ปุ่มส่งข้อความก็มาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับเป็น ส่งข้อความอัปเดตโพสต์นะครับให้เรียบร้อย เทมเพลตข้อความนะครับ สร้างใหม่ก็ได้หรือใช้ที่มีอยู่ก็ได้เนาะ อ่ะทีนี้ก็กด เอฟ ห้า reload เอฟ หนึ่ง นะครับ เพราะว่าเราใส่ปุ่มส่งข้อความตรงอัปเดตโพสต์เนี่ยนะครับ มันจะค้างๆนิดนึงเนาะ เวลาเผยแพร่นะครับ อ่ะกดเผยแพร่เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันขึ้นสีเขียวล่างขวาตรงนี้ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วอ่านะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะนะครับนะทีนี้นะครับ เราก็จะได้ ad การ วัตถุประสงค์ข้อความแล้วนะครับนะ ทำ ad offer ดีๆนะครับ ไปปิดการขายเขาแจ้งเรื่องโปรโมชั่นโปรโมชั่นให้เรียบร้อยเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงตรงนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับ ก่อนไปนะครับ กดแก้ไขตรงนี้นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราอ่ากด ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วเนาะก็คือเราเลือกโพสต์จากหน้า Fanpage ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียก่อนนะครับ ข้อดีนะครับก็คือเราสามารถเช็คยอดไลค์ยอดเมนยอดแชร์จากหน้า Fanpage ของเราได้เนาะ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอา นี่นะครับ นี่นี่นี่ มาที่ Fanpage ของผมมัน สมมุติเราลงรูปภาพหรือลงวิดีโออะไรไปที่หน้า Fanpage ของเราเนี่ย เราสามารถดูยอดคนกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ได้เนาะ อันนี้คือข้อดีแต่ข้อเสียก็คือนะครับ เวลาคู่แข่งนะครับมา search Fanpage หรือมาเจอ Fanpage ของเราเนี่ย เขาอาจจะคอมก๊อปปี้คอนเทนต์หรือโฆษณารูปภาพหรือวิดีโอของเราได้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อเสียเนาะแต่ถ้าใครแบบสาย advance เนี่ยนะครับเขาเปิดตัวจากไอคลังโฆษณาเลยเนาะอันนี้ผมไม่บอกนะครับ มันเป็น trick อ่ามันเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจเนาะก็คือเปิดหลังบ้านแล้วก็ดูได้เลยว่าใครยิงกี่ตัวเนี่ย เออแล้วก็ยิงคอนเทนต์อะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับนะ อ่ะนะครับต่อมานะครับ ใครนะครับที่สร้างตรงนี้ก็ได้เนาะ กดสร้างโฆษณาก็คือสร้างจากข้างในก็ได้เนาะเลือกโพสต์เป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะครับ เพิ่มสื่อนะครับ เพิ่มวิดีโอเพิ่มรูปภาพนะครับ ใส่ข้อความหลักข้อความพาดหัวอะไรตรงนี้นะครับ ก็คือสร้างจากข้างในนะครับนะข้อดีนะครับที่สร้างจากข้างในตัวจัดการเนี่ยนะครับ ข้อดีก่อนนะเราสามารถใส่คำอธิบายข้อความพาดหัวได้นะครับนะ อาจจะแจ้งเรื่องโปรโมชั่นอ่ะสามแถมหนึ่งอะไรเงี้ยใส่ข้อความปลายทางนะครับ อะไรเงี้ยได้เนาะ ข้อเสียนะครับเราไม่สามารถเช็ค อ่ายอดคนกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ได้นะครับ การที่เราจะเช็คอันนั้นได้นะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนมาแล้วเราก็สามารถไปดูโพสต์ของเรานะครับ มันจะเช็คได้แค่ตรงนั้นนะ เออนะครับ ไม่เหมาะสำหรับสาย test โฆษณานะครับนะแต่เหมาะสำหรับคนที่ยิงหลังบ้านเงียบๆนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับกากบาทแล้ว อ่ะนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังยิงวัตถุประสงค์ข้อความนะครับ แต่หา guideline ไม่เจอนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ก่อนได้นะครับนะ อ่ะ สำหรับใครที่อยากจะ payment ผมก็จะขึ้นช่องทางการ payment ใต้ description ช่องทาง YouTube ให้เนาะ ก็โอนมาตามบัญชีนั้นเลยนะครับนะ อาจจะเป็นค่าน้ำค่าขนมค่ากาแฟเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะทำธุรกิจกับผมนะครับ ก็มีคน inbox มาเยอะเนาะว่าผมทำธุรกิจอะไรยังไงนะครับนะ เออ ก็สามารถ มาทำธุรกิจกับผมได้นะครับนะ ก็มาเป็น partner กันนะครับ ผมก็จะให้คำปรึกษาคำอธิบายได้ระดับหนึ่งนะ แต่ผมไม่เก่งทุกอย่างนะครับนะ บอกตรงนี้ก่อนนะครับนะ ถ้าเก่งทุกอย่าง ถ้ารู้เรื่องทุกอย่างเนี่ยนะครับ ก็เป็นคนที่รวยที่สุดในโลกแล้ว <laughs> เราก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นเนาะ ก็ ก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กับผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับรับชมรับฟังแล้วก็ payment เข้ามานะครับ แล้วก็สมัครเป็น ทำธุรกิจกับผมนะครับนะ อ่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับนะ ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะครับนะ กับผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ